ประมาณสามสิบโลครับ<า>แต่ว่าคือเวลาที่ต้องมาตอบเรื่องน้ำหนักมันลาบากใจมากเพราะสารล่างก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนกันแต่ว่าอาถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนใกล้เคียงเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่อยู่รอบข้างพอเห็นเราเริ่มแบบลงมาได้ก็จะเริ่มแบบเริ่มทําด้วยกันเพราะเห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้องๆในบริษัทเองก็ตอนนี้ก็ต้องลดทั้งบริษัทเลยพริษัทก็จะขอบริษัทลด พราะว่ามันเวลามันลดแล้วมันมันจะชวนกันกินอะไรเงี้ยพอชวนกันกินเนี่ยเราก็รู้สึกว่างั้นก็ทำโปรเจกต์ลดทำบริษัทไปเลยอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นนโยบายบริษัทไรเลยใช่มีให้รางวัลอะไรเงี้ยโอ้ไใหญ่ได้ใหนครับให้โบนัสรางวัลโอ้โดสามร้อยกว่าบาทโอ้โหใ่เป็นทองคำเป็นทองคำรางวัลือสุขภับห้าก่อนได้จุดกับได้แล้วจะไปทำไมถึงต้องถึงอยากเพราตอนนั้นมันหนักแล้วครับตอนนั้นผม ร้อยแปดสิบะ 100, ไปร้อยไปร้อยแปดขึ้นไปในชีวิตตอนนี้อยู่ในวงการเนี่ยเคยตุงหนักสุดก็ร้อยแปดสิดตอนนี้ก็มาร้อยแปดติดอีกอมันมันมีแบบคอเลสตออยู่เยอะนะแต่ตอนนี้ไปตรวจดิโอ้โหไม่ครบองค์มามากันครบองค์ประชุมครับแล้วก็มันจะมีเรื่องที่แบบฮอร์โมนมันบอกว่าเราเหมือนคนอายุแบบแปดสิบห้าอะไรเงี้ยฮะก็เลยทําให้อ่า ได้จะดูแลตัวเองเทกหน่อยกลับมาดูแลเรื่องการกินการพักผ่อนอะไรเงี้ยครับอนี้อ่ะคือถบอแนะนบารลด้หอริจงครับจริงจริงเขาไม่ได้แนะนําเรื่องนั้นเขาก็เขาก็แนะนําว่าจริงๆแล้วร่างกายเรามันก็ควบคุมตัวเราเองได้อยู่แล้วจริงจริงเอ้ความอยากความอะไรอ่ะมันมันเราสามารถกําหนดด้วยตัวเราเองได้ส่วนใหญ่ที่เราทําอยู่มันเป็นการควบคุมฮอร์โมนควบคุมอะไรที่ทําให้ที่ทําในสิ่งที่เราไม่ไม่เห็น แล้วก็ไม่รู้อยู่ภายในององค์กรภายในของตัวเราอะไรอย่างเงี้ยไหักใช่ครับบอกอยากแล้วก็นอนพักผ่อนครับต้องมีแบบต้องมีทําตารางพักผ่อนให้ตัวเองทำไมอยู่ๆท่พักลบขึ้นมาอยากจะแบบรู้น้หนักมาก้นะพี่แล้วก็เริ่มเริ่มเหนื่อยเริ่มร้องเพลงแบบอ่าสมมุติว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของโชว์ก็ต้องมีมีแบบทําจุดพักไวไแบบ้อะไรเงี้ยครับแล้วหลังๆเริ่มรู้สึกเฮ้ยถ้ามันกระทบกับอาชีพก็ต้องแบบ ต้องปรับปรุงอะไรนะต้องต้องเป้าคือลดไปเท่าไหร่ตอนนี้อยากตอนนี้เป้าแรกคือได้ได้เป้านั้นแหละที่เราต้องการแล้วแต่เป้าที่สองคือตอนนี้อยากจะให้ลงไปต่ำกว่าร้อยสามสิบร้อยยี่สิบอะไรเนี่ยครับที่เรยาขยกลับไปต่อล้านสิบโลขอโทษครับเราใช้ซีร,รีต์ยังไงอันนี้ตกใจกับตัวเลขอยู่อ่าใช้เอาใช้ปกติเลยครับผมไม่ไดไม่มีปัญหาเลยหมาย <laughs> ถึงว่า <S 1> <S 1> เริ่มรู้สึกเหนื่อยเริ่มรู้สึกแบบเดินลําบากไปไหนมาไหนเริ่มลําบากอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ยังใช้ชีวิตได้ใช่ไหมครับร้อยแปดสิบเขาบอกกฏกัคนอย่างเงี้ยต้องแบบว่าให้อยู่บ้าอะไรเงี้ยยังครับร้อยแปดสิบยังยังใช้ได้ครับแต่ถ้าไปโอเวอร์มากกว่านนะั้นเนี่ยจะจะลำบากจะไปตายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะคือคือพอไปพอไปตรวจขึ้นมาจริงมันก็จะเห็นล้วว่าแบบอ๋ออันนี้มันเข้าเส้นแดงแล้วนะมีอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยครับ ไม่มีผล <ยะ S 1> ต่อการนอนไหมครับเพตอนที่คุณนอนแล้วเหมือนว <ไข S 1> ่าอย่ดีก็หยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมเป็นคนนอนไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็เ,เรื่องกลเรื่องอะไรผมโชคดีที่ผมแบบไม,ไม่ไม่ค่อยกลด้วยก็เลยแบบก็ไปตรวจแล้วมันก็เลยทําให้แบบเราคือการหยุดหายใจขณะหยุดนอนหลับเนี่ยมันมีเรื่องเรื่องไอ้นี่ที่มันบังครับผมเป็นคนชอบนอนตะแคงมันก็เลยไม่ไม่มีปัญหาใช่มคใช่ครับ เขาสูงเขแข็งแรงร้อคือตอนนี้ถ้าถามกันนะผมตอบตรงนี้ว่าผมแข็งแรงแต่ผมไม่รู้ข้างในผมมันแข็งแรงแค่ไหนไม่ตเออสนชื่นที่พับแต่จริงพี่ปอกไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ปอกจะร้อยสิบนะแค่จะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าโอ้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันฮะไ<ส>อะตอนที่ไปมันก็ไปหลังโควิดนี่แหละช่วงโควิดนี่แหละก็เราจะถามว่าไอ้ที่มันเยอะสุดมันอยู่ในช่วงสุที่เกิดขึ้นมามันกินกินนอนนอนช่วงโควิดอะครับ พอแบบช่วงที่เราไม่ได้ออกไปทํางานก็ซัดเต็มที่เริ่มกินเริ่มแบบหลุดโซ่พอหลุดโซ่เสร็จพอมันเริ่มอ้วนอ้วนเสร็จก็เราก็เริ่มแบบไม่มีเข็มขัดให้ตัวเองละเราก็เริ่มเติมเต็มที่พอพอมันขึ้นไปเรื่อยๆผมเห็นตัวเลขก็ตกใจเพราะว่าไปชั่งน้หนักวันที่ไปหาหมอเหมือนกันวันนั้นเลยรู้ตัวเลขวันนั้นเลยเหมือนกันอึ้งเลยครับหรือว่าโอ้โหอึ้งโอ้โหเรอติดแลว่ะซึ่งก่อนหน้านี้พี่ฟังไม่เคยชั่งน้ำหนักไม่เคยรู้ว่า การใช้ชีวิตแบบนี้เรามาไปถึงตรงไหนแล้วก่อนที่จะไป180เนี่ยเคยช่างประมาณ160ครั้งหนึ่งก็เลยที่จะเก็บมา160อู้วววเต็มว้าแล้วแต่ไปก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไปต่อล็ลงกตาช่างไปสิว่าลดลงมาครับลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ในเกณฑ์ที่พอใจเลยเราลดละเลิกอะไรไปบ้างในชีวิต เล่นเกมเพราะว่าผมผมแบบผมไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอยู่แล้วมันก็เลยทําให้แบบอ่าเรื่องการพักผ่อนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคุยออกับหมออะไรเงี้ยครับส่วนหลายๆคนน่ะไม่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อนแต่ว่าหมอที่ผมไปหาเขาบอกว่าขอให้พักขอให้พักผ่อนเต็มที่เลยคือถึงเวลานี้ต้องนอนเท่านั้นอะไรเงี้ยครับต้องปิดไฟให้สนหนิดต้องปิดม่านปิดอะไรให้สนหนิดอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ช่วยได้จริงการร่างกายยังไงเขาบอ ในช่วงที่หาหมอไม่ได้ออกเลยครับแต่พอหลังหลังจากที่สามเดือนมาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแบบเดินลู่เดินอะไรเงี้ยครับแต่จากที่พี่ป๊อกก็เชื่อใจกั่ใจคือคนทุกคนสาม,มารถมีสุขภาพที่ดีได้โด<อ>ยที่ท<อ>ี่ดูกันอยู่ตรงนี้ผ่านจออะไรอย,อยู่กันแล้วแต่เนี่ยคุณสุขภาพดีกับผมกันได้แน่นอนเออเพราะว่าเราแบกสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราเป็นร้อยกิโลครับเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มลดน้ำหนักผมผมเชื่อว่าทําได้แน่แแค่ว่าหา อาจุดยึ้เหี่ยวอะไรเราบางอย่างบางที่อาจจะเป็นความรักอาจจะเป็นหมาเป็นครอบครัวลูกหรือว่าอะไรเนี้ยครับลองนึกถึงเรื่องนั้นแล้วอาจจะรู้สึกมีมีแก่นให้เกาะมันไปอะไรเงี้ยครับแต่ถ้ามันไม่ลดมันจะมีผลต่อเราด้วยครับาแปดสิบก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าวันนี้ยังได้ยืนอยู่ตรงนี้เรื่อบเดี๋ยเมัมีผลต่อแบบสุขภาพไปเลยไปถึงมันก็มีผลทั้งเยอะครับ ใช่ครับและพอวันนี้มันลดแล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไหมครับใช้ชีวิตก็มีครับ,รบก็อยากจะอยากจะทําอ,อะไรที่มันเป็นความสุขของเราเองมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกแล้วตั้งแต่เราลดหนะักเริ่มรู้สึกแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเริ่มหาวันพักผ่อนเพื่อจะไปหาความสุขของเราอะไรเงี้ยครับแื่ก่อนแล้วก่อนหนด้านีีคือ ก่อนห้ที่ความสุขเราคือกินอ่ะเราก็จอยเลยอย่างเดียวก็เฟ้ความสุขคือการกินเพรตอนนี้เอาเอาตัวนี้ออกมามันก็เลยเป็นใช่ครับที่เขาจะมีรูปใช่ไหมครับไม่มีแล้วอันนี้เลยป้ายกันหมดแล้วพีคไม่อยากไม่อยากมีแล้วครับอืมเห็นรูปพี่ดายังไม่อยากมีเห็นรูปบ้านเราอ๋อเล่เล่นของเพื่อนสนุกกว่าครับ อยากวางอะไรเล่นอมเพื่อน่ารักเราเข้าไปเล่นเราเรามีจำกัดเวลาเล่นได้เราเหมือนเราหยอดหยอดเ่เกมเออมันถ้ามีลูกจริงๆยี่สิบสี่ชั่วโมงมันมันไม่มีหยอดเหรียญนะฮะมันไม่มีในใจมาหรอกเพราะ็เห็นนล้วับอุ้งนีถ้ามีของเราเองมันจะแบบเราปล่อยลูกโดนยืดไม่ได้ด้วยเหมือนกันมันแบบความมันคนละสเตปอะฮะเราก็เลยรู้สึกว่าความสุข เรามันไม่ได้แบบไม่ได้อยู่กับการมีลูกเนี่ยภรรยาก็เด็กน่ารักแล้วแบบเออหรือว่าอะไรเงี้ยพี่พี่บอสไม่เคยมีคำว่าแบบมัน,ลนมเลยรู้สึกว่าเด็กน่ารักรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักกันจังแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเราเหมาะกับการเป็นลุงเป็นาอา <pes> เป็นเป็นพี่เป็นอะไรเงี้ยครับ <anecdote> อขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะ